โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่เคนะคะ ก็ได้ iPad ของแองจี้มานะคะ ก็คือว่าวันนี้แองจี้มาเล่นที่บ้านของพี่เคนะคะ แล้วคือว่าพี่เคอะไม่เคยเห็น คือไม่อยากเห็นว่าข้างในอะ iPad ของแองจี้อะมีอะไรบ้างแบบมีรูปหลุดหรือว่ามีรูปใครหรือเปล่า ในวันนี้นะคะพี่เคนะคะ ก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูด้วยนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไหนไหนดูดูแผนที่
<laughs>
โอ้โหทำไมเยินอย่างเงี้ยหรอ
ต้องซื้อแต่ว่านี่เขาชอบนะคะนี่ดาบพิฆาตอสูร
เออดาบพิฆาตอสูรทั้งนั้นเลย
มา
โอ้ยพี่เคสพร้อมยัง
พร้อมแล้วอยากรู้มาก
พร้อมเปิดยังลูกเขากำลังเล่นอย่างเพลิดเพลิน
ใช่
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
มา
เดี๋ยวดูสิพี่เคสเปิดเลย เปิดดูเลยพี่เคสมีอะไรบ้างดูสิ
โอเคนะคะทุกคน อันนี้คือเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือใส่รหัสเข้ามาแล้วนะ นี่ก็คือเริ่มไป เกม
มีแต่เกมเลยเหรอลูก
เกม เกม เกม
เกมเยอะมากเลยอะ
เกม แล้วก็มีพวกแบบว่า Word อะไรอย่างงี้นะทุกคน เพราะว่าแองจี้เรียนออนไลน์
เออเออเออ อืมแม่อยากเห็นรูปอะรูปมีไหม
อันนี้ไม่ได้มีซูมเรียนออนไลน์
อะไรอะเออเรียนออนไลน์นะคะเด็กตัวเท่านี้ก็เรียนออนไลน์
เกมนะคะ เราไม่ได้อยากรู้ค่ะแต่สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือรูปภาพ
จ้ะ ดูซิมันมีรูปอะไรบ้าง
เฮ้ย โห รูปเยอะมาก 1,093 รูปนะคะ
โอ้โห
อันนี้ดู เดี๋ยวเราจะแยกแยะดูวิดีโอก่อน
อะไรอะทำอะไร ถ่ายเองเหรอ
ถ่ายอะไรของเขาอะ
อันนี้ล่ะโอ้โห
อือหือ อือหือ
วันนี้วันพุธที่ 6 มกราคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะ
อะไรของเขาอะอะไรของเขาอะโอ้โหโอ้โห
คือเต้นตลอดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไอคิวโอ้โหปล่อยผมด้วย
<laughs>
<laughs> มีปล่อยผมด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่เคยเห็นเลย
พี่เค เฮ้ยอันนี้คือความลับสุดยอดเลยนะเนี่ย
อันนี้นี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
คืออะไร ใส่แว่น ใส่แว่น
เต้นอีกแล้วค่ะ
เออ ไม่มีเพลงนะ แต่มีแบบมีเต้น
นะคะ นะคะมาพบกับแองจี้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนนะคะ ตอนตื่นมา
ยูทูบเบอร์ละหนึ่ง
ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโควิดใช่ไหมคะ ก็ต้องหยุดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนกันนะคะ ตอนนี้นะคุณย่าก็กำลังดูข่าวอยู่ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวที่แองจี้จะ มาทำอะไรให้
โอเคเลยก็
สวัสดีค่ะมาพบกับแองจี้อีกแล้วนะ
อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เขาสวัสดีเยอะแล้วเขาหลายคลิปนะเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแองจี้อีกแล้ว
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่
วันนี้มีเครื่องสำอางใหม่นะคะ
ไม่อยู่ตรงกลางล่ะ
โดนแกล้ง
เป็นแกล้ง นี่คืออะไร สวัสดีค่ะอีกแล้ว
เฮ้ย
ก็อันนี้คือวิดีโอที่พี่เคทไม่เคยเห็นและแม่ก็ไม่เคยเห็นแอบเต้นทุกคลิปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ คือทำเองทุกอย่างเนาะอันนี้ 5 ขวบนะคะ
ใช่ มา
เด็กสมัยนี้เก่ง
เรามาดู เซลฟี่กันดีกว่านี่เซลฟี่ 400 กว่ารูป
มี โอ้โหรูปอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห อ่ะรูปนี้นี่เซลฟี่จริง
อืมถ่ายเองเหรอลูก
นี่
อืมนี่รูปของเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
มีทั้งหมดกี่รูปนะพี่เคเมื่อกี้
408อันนี้คือแค่เซลฟี่ตัวเองนะคะ
อ่ะแล้วมีรูปคนอื่นไหมมีความลับอะไรอีก
มีอะไรอีก เราจะเลื่อนดูเพราะมีแต่รูปแองจี้ทั้งนั้นเลยนี่
อืมโอ้โหโอ้โหหน้าใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย
<laughs> อันนี้คืออะไร
โอ้โห
โอ้โหตั้งเวลา
มีใครอีกเฮ้ยมีคุณปู่ด้วย
<laughs> กับ
กับใครแล้ว
ไอ้นี่โอ้โหแต่งหน้า
เออปากแดงแป๊ดเลยอะ สุดยอดเลยอะ
อ่ะกับอาปา
อาป๊า
ก็มีแต่รูปตัวเองนะคะเลยนะคะ
อืม อุ้ย <laughs> เอ้ย
โห
เออเอออันนี้เออ โอ
มีอะไรอีก้ไม่มีแล้ว
แล้วมีอะไรอีกลูกอืม
เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก็ไม่มีรูป โอ้โห อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า
รูปอะไรอ่ะ
รูปคัพเค้กนะโอ้โห โอ้โหนี่ดูดิ นี่มีรูปนี้ด้วย
พี่เคทำอะไร
อุ้ยตายแล้ว
อะคะ
ก็พี่เคกำลังเปิดดู iPad ของแองจี้ว่าใน iPad ของแองจี้มีอะไรบ้าง
เออ
ไม่ได้ค่ะ
เอ้ยไม่ได้เนี่ยทุกคนเขาอยากเห็นแองจี้
ไม่ได้ค่ะ
ให้เขาดูหน่อยนะ
ให้เขาดูหน่อยนะลูกนะเออ
ก็ได้
อ๋อ
แล้วหนูมีความลับอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
มีไหม
ไม่มีค่ะ
เออไม่มีนะคะ
แองจี้คะ
แล้วไอ้ที่มาอธิบายหน่อยอันนี้รูป
ค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยแคปทำไม
เออ แคปคืออะไรคะลูก
นี่เต็มไปหมดเลย
คืออะไรคะเนี่ยคือรูปอะไรบ้าง
เป็นรูปที่หนูระบายสีในเกมเป็นรูปปลาฉลามค่ะ
อ๋อ โอ้โหเยอะมาก
แล้วมีอะไรอีก
Maybe shark
มีอะไรอีกหนูนำเสนอหน่อยสิโหทุกคนเขาอยากรู้มากเลย
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยแองจี้
ไอ้ที่อธิบายสิลูก
เป็นรูปดาบพิฆาตอสูรค่ะ
โอ้แล้วหนูรู้ไหมว่าตัวนั้นคืออะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวอะไรคะ
ชื่อว่ามิสลิค่ะ
เอาหายไปไหนแล้วล่ะแป๊บนึง
โอ้โหมิสซิริอ่ะ
อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
มิซึริจังค่ะ
อันนี้ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
ทันจิโร่ค่ะ
โอ้โห
เอ็นมุค่ะ
โอ้
แป๊บแป๊บ
โทปิโตะมุจิโร่ค่ะ
โอ้โห
มิซึริ
มิสริ
ค่ะ นี่รูปพวกอสูรนะ ตัวนี้ชื่อว่าสุซามารุค่ะ
โอ้โห
โอ้โหพี่เครู้จักัไหม
ต วนี้ชื่อคิมุสุจิค่ะ
โอ้โห
โอ้
ตัวนี้ชื่อคามาโดะเนซุโกะค่ะ
ย
เฮ้ย
นี่เป็นคุณหมอธรรมโยะค่ะ
โอ้
อันนี้ก็เอ็นมุค่ะ
โอ้
อันนี้มุซันค่ะ
โอ้โห
อันนี้ดาคิค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ซูซามารุค่ะ
โอ้โห
อันนี้ทามาโยะค่ะ
โอ้โห
อันนี้เนซุโกะ อันนี้เหรอแน่สูแมงมุมค่ะ
อันนี้แองจี้ป่ะ อันนี้แองจี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ย
คิมุสุจิมุซันตอนนี้
โอเคพอเธอะค่ะ
ผู้ชายค่ะ
คงแองจี้รู้เยอะมากนะคะ
อุ้ยเอาจริงแองจี้จำได้ยังไงอะลูกภาษาญี่ปุ่นนะลูก
แต่คือบอกเลยว่า
ภาษาญี่ปุ่น ก็หนูชอบการ์ตูนญี่ปุ่น
อ๋อ
อืม
นี่นะคะ คือรู้เลยว่าแองจี้เนี่ย
หนูถ่ายมาล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะสอนวิธีถ่ายนะคะ
เอ้ย โอเค
แองจี้ร้านนี้คืออะไรแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
อะไรคะ พวกนี้คือรูปที่หนูถ่าย เป็นวิดีโอค่ะตอนหนูเต้นอยู่ในห้องนอนตอนหนู4
อันนี้อะไรอ่ะ
ขวบค่ะ ตอนที่คุณย่ากำลังดูละครอยู่ค่ะ
โห
โอ้แอบถ่ายคนเดียวเหรอลูกเหรอ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดไหม
หนูต้องถ่ายในห้องนอนเพราะว่าครั้งจะได้ไม่รู้ว่าหนูอยู่ในห้องอะไรค่ะ
<laughs> โอเคนะทุกคนคือ บอกเลยว่าใน iPad ของแองจี้มีแต่รูปภาพ แบบพิฆาตอสูรแล้วก็พวกแบบว่าที่น้องระบายสีแล้วก็มีหน้าตัวเองแล้วก็เต้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเกมนานาชนิดเยอะไปหมดเลยนะคะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวหนูจะสอนวิธีการถ่ายให้ดูนะคะ
โอเคไว้ที่หลังนะคะจริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอไป
subscribe ให้ช่อง Kate Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
โอเค
<laughs>
โอ้โหเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนใหม่อันนี้เปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะ
เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะ เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะซื้อใหม่แบบว่าเป็นสวยๆอะ
โอเค
เอาไหม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
หนูชอบดาบพิฆาตอสูร
ให้พี่เคซื้อให้เอาไหมเอาไหม
เอาไม่ดาบพิฆาตอสูรได้ไหม